ก็สวัสดีชาว World of Tanks Blitz Thailand ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว รถ ถังกลางพรีเมียม tier 6นะครับ อยู่ในแพ็กเกจ Black Friday นะก็คือเจ้า Cromwell B หรือ Cromwell Berlin นั่นเองนะ คันนี้จะเรียกได้ว่าเป็นคันที่ ดีที่สุดในแพ็คเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะอะไร มันดีกว่า รถในสายวิจัยในตัว Cromwell ธรรมดาเนี่ยมากๆนะดีกว่ามากๆเลย ดีกว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูสเปคกันนะครับ มาดูที่เกาะกันก่อนนะ เกาะป้อมเนี่ยเท่ากันนะครับ แต่จะต่างกันที่เกาะตัวถัง ก็คือด้านหน้าเนี่ยจะน้อยกว่า Cromwell ปกติ1มิลลิเมตรนะ Cromwell ธรรมดาจะ64นะ แต่ด้านข้างเนี่ยเยอะกว่า Cromwell ธรรมดาถึง10มิลนะ หนาขึ้นเยอะนะ Cromwell ปกติด้านข้างจะ32ครับ นอกนั้นเหมือนกันนะสำหรับเกาะนะ ทีนี้เรามาดูความเร็วการหมุน ความเร็วการหมุน Cromwell ธรรมดา 33 34นะครับประมาณนี้ แต่ตัวนี้50อะ เยอะกว่ากันแบบมหาศาลนะ ความเร็วหมุนป้อม48ก็คือ คล่องตัวสุดๆนะ ส่วนความเร็วสูงสุดอยู่ที่64รู้สึกจะเท่ากันมั้งเดี๋ยวค่อยไปดูนะ ปืน เป็นปืน top ของ Cromwell เลยครับ หายากนะปืน พรีเมียมที่ ปืนเทียบเท่าปืน top ของรถสายวิจัยฮะ ก็สเปคเดียวกันนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ดีกว่าสายวิจัยมากๆก็คือ Cromwell สายวิจัย Cromwell ธรรมดาเนี่ย มุมกดของปืนจะอยู่ที่8องศาครับ นะ-8แต่ตัวนี้เนี่ย Cromwell B มุมกดจะอยู่ที่-13ฮะ โคตรโหด นะมุมกด-13องศาครับ สุดๆไปเลยนะ ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพเนี่ยเหนือกว่า Cromwell ปกติ มากๆเลยฮะดีกว่ามากๆ มาแล้วแล้วก็ อุปกรณ์ก็มาตรฐาน มีเดียมนะ ยุทธภัณฑ์นี่ก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะ ยุทธปัจจัยผมก็ใส่ชุดมาตรฐานผมแหละเหมือนเดิม ยุทธภัณฑ์ยุทธปัจจัยนี่ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะ กูมาคนเดียวนี่หว่า งานเข้า นะฮะถือได้ว่ามุมกดโหดมากครับสำหรับ รถถังคันนี้นะ Cromwell B นะ โคตรทีเด็ดคันนี้พูดเลย เป็นหนึ่งในไม่กี่คันนะครับที่เป็นรถพรีเมียมที่ดีกว่าสายวิจัยโดยไม่ต้องแลกกับอะไรเลย ความคล่องตัวก็อย่างที่เรารู้ว่า Cromwell ความคล่องตัว สูงปกติสูงอยู่แล้วอะ แต่สำหรับคันนี้ยิ่งสูงขึ้นไปอีก เก็บสแปร์แล้วหน่อย เนี่ยแล้วก็ด้วยความที่ rate of fire หรือว่าความเร็วการยิงมันสูงมากครับ <laughs> ยิงตีนตะขาบเนี่ย ได้ เรื่อยๆฮะ ยันตายอะผมพูดเลย เนี่ย นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูผลหลังเกมกันนะ ยิงไปแค่ 1,300 นะฮะแต่ได้เงิน 30,000 ถือว่าเยอะนะฮะต้องไม่ลืมว่าเรา ผมใส่ยุทธภัณฑ์เนี่ย3อันเลยครับครบเลยนะ แล้วก็กดอะดรีนาลีนไปด้วยเมื่อกี้ ถือว่าทำเงินได้ดีมากๆนะสำหรับ Cromwell B นะเบอร์ลินนะ ก็ น่าจะโดยรวมก็น่าจะเท่านี้นะ โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหลังจากที่ดู stat โดยรวมเนี่ย คันนี้ เป็นคันที่ ดีที่สุดในแพ็คเลยนะ ดีมากๆนะสมควรจะมีไว้ในครอบครองนะ สักหนึ่งคัน ดีสุดแล้วนะคันนี้ โคตรคุ้มพูดเลย นะครับผมก็ น่าจะครอบคลุมแล้วล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ